นุ่น วรนุชหวนจอช่องเจ็ดสี ฮอตละครแน่นยันปีหน้า ต๊อดปิติไฟเขียวลุยงานไม่เคยว่าขอแบ่งเวลาให้ครอบครัว ขึ้นแท่นเป็นนักแสดงอิสระที่คิวทองสุดๆสำหรับนางเอกสาวนุ่น วรนุช ล่าสุดมีข่าวมาว่านุ่นจะหวนกลับไปแสดงละครเรื่องเพลิงเสน่หากับช่อง เจ็ด เอช ดี เมื่อเจอนุ่นในงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบิวผลิตภัณฑ์ใหม่ภายใต้แบรนด์ WORRA by WORANUCH ที่ชั้นหนึ่งศูนย์การค้าสยามพารากอน ก็เลยถามไถ่นุ่น วรนุช โดยผู้สื่อข่าวถามว่ากลับไปร่วมงานกับช่องเจ็ดในรอบหลายปีเป็นอย่างไรบ้าง นุ่นตอบว่าก็ดีใจที่ได้กลับไปช่องเจ็ดค่ะ เพราะว่าประมาณ หกถึงเจ็ด ปีแล้วที่ไม่ได้กลับไปเล่น บทก็สนุกมากเลยตั้งแต่ตอนอ่าน ยังไงต้องเล่น อีกอย่างก็อยากกลับไปด้วย เพราะแฟนๆไม่ว่าจะเห็นเราที่ไหน ก็อยากเห็นเราที่หน้าจอช่องเจ็ดด้วย ถามว่าถือว่าประสบความสำเร็จในฐานะนักแสดงอิสระไหม นุ่นตอบว่าเขาบอกว่าเราเป็นผู้นำฟรีแลนซ์ จริงๆแล้วการเป็นฟรีแลนซ์สำหรับนุ่นแฮปปี้มากค่ะ เพราะนุ่นอยากมีโอกาสเล่นอะไรที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น อย่างพี่เคนช่องสามเราก็ไม่เคยได้ร่วมงาน แต่พอมาวันหนึ่งก็มีโอกาส ซึ่งเขาเป็นนักแสดงที่เก่ง เราเลยอยากจะร่วมงาน แล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ อย่างล่าสุดก็ไปเจอพี่แอนดริว มันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราอยากทำงาน อยากให้มีงานดีๆมาให้ชมกันค่ะ เรียกว่าเราตัดสินใจไม่ผิดในการเป็นนักแสดงอิสระหรือเปล่า นุ่นตอบว่ากว่านุ่นจะตัดสินใจทำอะไร นุ่นค่อนข้างคิดและไตร่ตรองอย่างดีที่สุดค่ะ เพราะไม่อยากให้ทุกก้าวของชีวิตต้องพลาด เพราะฉะนั้นทุกก้าวจะทำให้มั่นคงตลอด ถามว่าพอใจกับบทใหม่ๆที่ได้เล่นหรือยัง นุ่นตอบว่าก็แปลกใหม่มากขึ้น ด้วยอายุที่มากขึ้นด้วย ก็มีแปลกใหม่เข้ามาเรื่อยๆ บทละครยุคนี้ก็หลากหลายมากขึ้นค่ะ ปีนี้วงการละครก็แข่งขันกันอย่างสนุกสนานอีกด้วย ถามว่าเห็นใน ไอ จี บอกเปิดรับงานปีหน้าแล้วจริงหรือไม่ นุ่นตอบว่าปีนี้เต็มแล้วค่ะ ต้องขอโทษอีกหลายๆที่ คือมันเต็มแล้ว แต่คิวงานต่างๆก็จะไม่ได้ยุ่งกับวันเสาร์อาทิตย์ ซึ่งเป็นวันครอบครัว สามารถจัดสรรเวลาได้ดีค่ะ แล้วสามีบ่นไหมว่าทำงานเยอะ นุ่นได้ตอบว่าปีที่แล้วเราอยู่บ้านเยอะ ปีนี้มันถึงช่วงจังหวะแล้วก็เป็นโอกาสดีๆที่ได้ทำ ซึ่งที่เราทำงานเยอะ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ เขาก็โอเค เราอยากทำอะไรก็แล้วแต่เรา แต่เวลาทำงานก็ต้องคำนึงถึงเขาด้วย อย่างที่บอกค่ะ เสาร์อาทิตย์ไม่รับงานนะคะ แล้วเขาห้ามรับเลยไหม นุ่นได้บอกว่าก็ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ แต่ความเสียดายของปีนี้ก็คือไม่ค่อยได้ไปดูเขาแข่งรถ ก็แค่นั้นเองค่ะ ถามว่าแล้วมีไปเที่ยวด้วยกันไหม นุ่นได้ตอบว่าก็มีเดือนหน้าค่ะ จัดสรรได้ดีมาก เดี๋ยวจะไปนอร์เวย์ก่อน เพราะเป็นคนชอบหิมะ ไปกับแก๊งผู้หญิงก่อน แล้วจะตามไปเจอแก๊งผู้ชายที่อิตาลี เป็นทริปประมาณ สิบ วัน แล้วก็กลับมาทำงานต่อค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ